โอ้ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง สวัสดีจ้าทุกคน พี่สิพาหาเห็ดอีกแล้วจ้า พี่มาพ่อ พี่มาฮอดพี่กับพ่อแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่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  นี่ค่ะดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกดอกหนึ่ง แต่คู่อยู่อยู่ โอ้ย ดอกนี่ดอกบักใหญ่นึงจ้ะ ดอกบักใหญ่แตกผู้อยู่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่ง พี่สิตั้งกล้องตัดขาเลย เอาดอกน้อยก่อนเนาะจ้ะ อันนี้ดอกน้อย อันนี้ดอกใหญ่ โอ้ย คุณน่ะ โอ้ย ขางามคักจ้ะ นอนกินหน่อยนึง งามคักงามแน่พี่น้องจ้ะ อันนี้ดอกน้อยเนาะจ้ะ เสียงเขาตัดหญ้า สองดอกงามๆเลยค่ะ เบิ่งจ้ะทุกคน บานเพอเวอร์อยู่ใกล้ๆน้ำ อันนี้เดี๋ยวพี่สิคอยลงไปเอาเนาะจ้ะ เพราะว่าย่านตกน้ำ แล้วพี่สิให้เบิ่งอันอีกดอกหนึ่งเพิ่งๆ นี่จ้าดอกนี่ ดอกนี้กำลังโผล่ใช่ล่ะ นี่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  อันนี้กำลังโผล่เอาดอกนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อุ้ยงามค่ะ เดี๋ยวพี่สิไปเอาดอกนั่นเด้อจ้ะแต่พี่ว่าทายให้เบิ่งดอกเพราะว่า ย่านตกน้ำ ดอกนี่ที่พี่ไปเอามาจากน้ำนะจ๊ะเนาะบานแล้วล่ะแต่ว่าขายังแข็งอยู่ พี่ก็สิเอาเนาะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวข้างในพี่สิไปเอารังผึ้งออก ไปเอารังผึ้งออกก็กินได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าขายังแข็งอยู่ นี่ เดี๋ยวนี่ดอกหนึ่ง อุ้ยเห็ดงามคักจ้ะ บ่มีคนถือกล้องให้ก็สิ ยากแน่เนาะจ้ะ แต่ก็อยากให้เบิ่ง พอดอกนี้กำลังโผล่ กำลังโผล่ นี่ดอกหนึ่งกำลังโป่งจ้ะ ดอกกำลังงามเลยค่ะ เห็ดป่านี่ ดอกบ่ใหญ่เนาะจ้ะสิดอกประมาณนี้เนาะค่ะเห็ดป่านี่ ดอกน้อยๆ อันนี้ someone step out put out they can later they can easy come นะ โอ้ย ขาดขา
Mm.
ไกลไง ดอกน้อยๆ มันหนาวแล้วจ้ะ
Oeh, grote zeg.
อือฮึ ทเว <laughs>
สองดอก
สองดอก โอ้ deze kapot นะ Alleen één. โอ้ยสามดอกจ้า กำลังตะหักเลย นี่บ่มีถุงมือเนาะจ้าถุงมือขาด โอ้ยโซมอย อุ้ยกำลังตะหักเนาะจ้า เดี๋ยวพี่สิตัดขาใส่หลุมฝังดินไปเลย ง่ายดีเนาะจ้ะ
Sjoetka, kom kijken.
ผู้ช่วย
She always listen, hè?
อือฮึ สิได้เกิดใหม่ตัดขาฝังไปเลย ขี้ดินทราย สวยงามสามดอก
สามดอก
สามดอก
ขอบคุณครับ
เบิ่งเด้อจ้ะทุกคนดอกนี่ขาวจูนพูน อยู่ใต้มอด โอ้ย แน่นเนาะค่ะ
Oh, hele mooie.
โอ้นั่น โอ้ย ขาดจ้อย
Wat doe je nou?
กระปดนะ เฮีย ขาอันนี้ก็เอาอยู่ดอก ขาขาด บ่มีแฝดบ่มีคู่บ่เออ มื้อนี้เห็ดบ่งามพี่น้องโอ้ย ไกลแฮะ
Heel kleintje.
อันนี้ดอกหนึ่ง เห็ดบ่งามนี่ดอกหนึ่งจ้ะ มื้อนี้หนาวแฮงเห็ดบ่งาม ดากเก่านิโซโมยอุ้ยโอ้เดซอีกสิ โอ้โชคดี เจออีกดอกจ้าทั้งเทิง เดซโอ้ยดอกนี่งามเนาะจ้ะเนาะ เดซมอยอะ
Mhm.
เอ้ยดอกนี่งามจ้ะ เพิ่นหนาวแล้วเพิ่นก็บ่อยากเกิด มือหมานมือบ่หมาน บ่ได้ดับเครื่องรถ ก็มอย yes
Ja, zeker mooi.
พี่น้อง พอดอกหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็โบเฟิน สองดอกอยู่พุ่นดอกหนึ่งเนาะค่ะ เอาล่ะ เยเตอร์ เดเซอร์
หนึ่งดอก
หนึ่งดอก กำลังงามๆ นี่ ใช่ละ ดอกที่สอง อันนี้ดอกที่สอง อากาศหนาวแห้งแล้วบ่ค่อยมีเห็ด En ik ook daar een.
Mhm.
ที่ดอกหนึ่งจ้ะ เนี่ย
Nee, de huis van mijn pa en ma. Oh, in één dorp.
ดอกนี้งามงาม
Kom, Marley. Kom. Marley, kom.
กำลังงามเลยจ้ะ
Kom.
เขาพาหมามาย่าง เขาพาหมามาย่างเขามาหาเห็ด
De mooiste, hè?
เนี่ย ได้หลายเติบเลยจ้า
Niet zo mooi?
ปาด ก็งามอยู่เด้ดอกบักใหญ่นึงเนาะ
Oh, wel heel mooi.
คุณน่ะ ดอกบักใหญ่นึงเนาะจ้า
Only covered with leaf.
คุณ
Already
ดอกยังงามๆอยู่
older. Hè?
ย่า ฝรั่งว่ามันเฒ่าแล้ว มันบาน สวยนะคะ
Hele mooie.
แต่บ่มีครอบครัว โอ้ย คืองามแท้
Oh,
โซมอย
zo'n mooi kleintje.
จ้า โอ้ย ขากะขาวจ้าคุณนะ
Specially for you, hè?
อ่าฮะ ช่วงนี้เป็นโรคซึมเศร้าจ้ะ เป็นโรคซึมเศร้าต้องบำบัดด้วยการเข้าป่า ถ้าบ่ได้เข้าป่ากินบ่ได้นอนบ่หลับเนาะค่ะ ก็เลยสิมาป่าบ่อย เพราะสั่นย้านเจ้าของซึมเศร้า <laughs> โซมอย
Een hele mooie, hè?
เออ อเลนเอ็นบ่
Ja, nongdok.
ทุกคนจ๋าสิให้เบิ่งเห็ดดอกนี่ งามงาม เกิดอยู่ดอกเดียวโอดโปดเลย อยู่เทิงอันมอดแหม่ โอ้ย พุ่นน่ะ เกิดอยู่ดอกเดียวเนาะจ้ะ อย่างงาม ป๊าดทุกคนจ๋าสิให้เบิ่งเห็ดปื๊ดอีพ่ออีแม่พี่น้องจ๋าดอกบักใหญ่หนึ่งบานเพอเวอร์คุณดอกหนึ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งคุณน่ะโอ้ยดอกใหญ่คักเนาะค่ะงามคักเห็ดป่านี่งามคักเดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่งจ้ะเบิ่งเด้อค่ะทุกคน ดอกนี่ดอกบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวพี่สิตัดให้เบิ่งป๊าดใหญ่คักแน่นคักคุณนะคะเบิ่งดอกโอ้ยขาใหญ่คักพี่น้องเอ้ยโอ้จะเป็นงามป๊าดสะอ่อนแฮงขาตันคักจ้าขาตันตันเลยคุณน่ะดอกบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวพี่สิให้เบิ่งอีกดอกหนึ่งนี่เด้อจ้าทุกคนดอกนี่กับดอกบักใหญ่หนึ่งค่ะดอกใหญ่เดี๋ยวพี่สิตัดขาเนาะสองดอกแฝดขาตันงามจ่ายงามสองดอกนี่ได้แกงเลยนะจ๊ะเพราะว่าใหญ่แห้งค่ะสวยงามเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งจ้าอยู่ข้างคลองน้ำป๊าดเห็ดป่านี่ดอกใหญ่คักใหญ่แน่โอ้โหขาบักยางใหญ่เลยจ้ะนี่เด้อจ้ะโอ้ดอกใหญ่คักสองดอกเด้อค่ะเด้อนี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยงามงาม
Somebody want to come, he say.
ลูกค้าโทรมา มาเก็บเห็ดบังเงินหอดลูกค้า คนคนคน พี่จ้าพี่จ้า สิตกคลองกับบัดนี้ล่ะ นะ เกิดริมคลองเนาะมันก็เอายาก สวยหรู ว้าทุกคนเบิ่งเห็ด ดอกใหญ่ครับ บ่รู้ว่ากินได้บ่เนาะจ้ะนะ โอ้ยดอกใหญ่ พูดน่ะเต็มเลย อันนี้พี่ก็ได้ซ้ำนี่เนาะค่ะ มื้อนี้กะหมานเติบ ดอกนี่ ย่างน่ารัก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า เบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆดอกดำๆเบิ่งเห็ดอันนี้ ดอกใหญ่ๆบ่ฮู้ว่ากินได้บ่ โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
Doei doei.